โอ้พระเจ้า เฮ้ย นี่มันสกอตไบรท์ในน้ำแกงตกลงใครสกปรกกันแน่
อย่ากินลูก
แล้วว้ายมีอะไรเอาขนมของเหลือมาให้ถงถงกินอีกแล้ว
อยู่ด้วยกันนานๆแตกหักแน่
โยโย่แม่ไม่สบายแม่จะมาค้างที่นี่นะ
อ๋อ เอ๊ะ เจ้าหญิงตัวน้อยของเราอยู่ไหนนะ
ตัดเค้กจ้ะ
คุณย่าเอลซ่า
มาจากไหนไม่เจอกันตั้งนานยังสวยเหมือนเดิมนะ
ในหัวคิดอะไร
นี่เขาทำกับข้าวหรือว่าทำสงครามกันเนี่ย
อาจารย์
แม่
ทำไม
น้ำลายทั้งนั้นเลยมันสกปรกนะคะ
โยลื่อถง
แย่แล้วโยโย่ถงถงหายไป
ทำไมเป็นแบบนี้
เขาสะบัดมือแล้วก็วิ่งหายไปเลยฉันบอกแล้วว่าให้ติดป้ายไว้จะได้หาเจอ
หยุดพูดได้แล้วเลี้ยงลูกเป็นหน้าที่ฉันแต่พอคุณเลี้ยงกลายเป็นบุญคุณเฉยเลย
เลี้ยงครอบครัวเป็นหน้าที่ของผู้ชายฉันผิดตรงไหนฉันทำอะไรผิด
โอ้ no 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 ไม่พอก็คือไม่พอขาดหยดเดียวก็คือขาดหยดเดียว ตอนนี้โลกของฉันนับกันทีละหยดเลย
หนูเคยเจ้าหญิงเลซ่าช่วยคุณพ่อคุณแม่ช่วยโลกทั้งใบ
เมื่อถึงวัยกลางคนชีวิตเต็มไปด้วยความเหนื่อยล้า แต่เธอคือแรงบันดาลใจที่ฉันจะสู้ต่อไป